ครับขอกราบสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้พบกับผมเซียนแก้ว เซราะกราวอีกครั้งนะครับที่หมายแม่น้ำท่าจีนอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับวันนี้ผมก็กลับมาที่เดิมครับตลาดคอวังนะครับตอนนี้น้ำแดง มาได้2 อาทิตย์แล้วครับเพราะว่าน้ำแรงมากเลยวันนี้ ครับก่อนไปดูการตกปลานะครับผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ ไปตกปลากันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ลงเหยื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ6 คันนะครับก็มีตีตะกร้อไป5 คันนะครับแล้วก็เหยื่อหมัก เหยื่อปลากด1 คันนะครับ ก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าวันนี้เราจะมีตัวกันหรือเปล่าครับเพราะว่าน้ำแดงมาใหม่นะครับน้ำแรงมากเลยครับนี่ครับสภาพน้ำ นี่ก็มาที่เดิมนะครับหมายลงสีหมายศาลเจ้าตลาดคอวังนะครับวันนี้ไม่ได้ลงแพนะครับ เพราะว่าช่วง ที่แพนี่ก็ น้ำจะตีเข้าฝั่งครับ ตีแล้วเบ็ดมันเข้าฝั่งหมดเลยครับผมก็เลยมาตีตรงช่วงโค้ง เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นช่วงโค้ง ตรงนี้น้ำก็จะไหลวนนะครับ ตรงที่ผมตีตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไหลวน ก็ จะไม่พัดเข้าฝั่งครับผม ครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีตัวมาฝากนานาหรือเปล่านะครับ ครับไปลุ้นกันเลยครับ โอ้โห เจออุปสรรคแล้วครับแต้มแรกของเรา มีอุปสรรคแล้วครับ โอ้ไม่รู้มีอะไรนะครับข้างล่าง งานเข้าแล้วครับ ปลายังอยู่นะครับ งานเข้าแล้วจะเป็นเบ็ดเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหเรียบร้อยสละชีพไปอีกแล้วครับ ครับน้าเมื่อกี้ มีดึงครับตัวหนึ่งครับ แต่ไม่รู้ข้างล่างมันจะเป็นเบ็ดดาวหรือเป็นตอครับ ก็สละชีพไปแล้วครับชุดหนึ่งครับเสียดายมากเลย ปลาตัวแรกยังไม่เห็นตัวเลยครับ <laughs> ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ อีกแล้วครับ <laughs> ว่าวอีกแล้ว <laughs> แหม มัวแต่ทำ ที่กันฝนอยู่ครับเมื่อกี้ <laughs> ดึงวิ่งมาก็ไม่อยู่แล้วครับ มีสายครับน้ำมีสายครับ นี่ครับ มาแล้วครับสายยูครับตัวแรกโอ้โห นี่กินฟาร์มเฮาส์นะครับ ได้เกิดอีกแล้ว นี่ครับนะ สายยูสายสวยๆแล้วครับ นี่ครับโอ้โหแต้มแรกของเรามาแล้วนะครับวันนี้อันนี้กินฟาร์มเฮาส์ครับผม โอ้โหสุดยอดครับ ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นวิถี ชีวิตของคนลุ่มน้ำท่าจีนนะครับ นี่ก็ได้มาอ่อยปลาไว้ก็จะมาตักปลานะครับ ก็ดูนะครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่าครับ ยกมาแล้ว ได้มาตัวหนึ่งครับ ก็วิถีชีวิตคนลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะครับ วิธีการทำมาหากินนะครับ ไปแล้วฝนก็เริ่มมาแล้วงานเข้าแล้วครับพี่น้องโอ้โหปลาอะไรขึ้นเนี่ย เยาะเย้ยเหลือเกิน ครับผมตอนนี้ก็มี FC มาอีกท่านหนึ่งครับเป็นเพื่อนมาร่วมตกปลาด้วยวันนี้ครับ <laughs> น้าชื่ออะไรครับ
ชื่อชาญครับ
ครับนี่ครับคนบางปะมาเลยนะครับ
ใช่ครับผม
<laughs> เดี๋ยววันนี้มีเพื่อนตกปลาแล้วครับไม่อยู่คนเดียวแล้ว
<laughs> ไม่เหงาไม่เหงา
<laughs> ไม่เหงาแล้ว <laughs> ครับแล้วก็
เราไม่เหงากันแล้ว
ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับช่องเซียนแก้วโซกาวนะครับช่วย กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียนแก้วด้วยนะครับครับผม แวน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 ไปแล้ว มาป่วนแล้วก็ไป แม่
หักหรือเปล่า
เยอะใหญ่แล้วครับ ชานเยอะใหญ่แล้วครับ ปรากฏว่า โอ้โหนี่ครับ สายยูมาแล้วครับ โอ้โห
สายยูแน่นอนครับ
สายยูครับนี่สายยูท่าจีนครับ
ดึกดึก หักหรือเปล่า
เยอะใหญ่แล้วครับ ชานเยอะใหญ่แล้วครับ ปรากฏว่า โอ้โหนี่ครับ สายยูมาแล้วครับ โอ้โห
สายยูแน่นอนครับ
สายยูครับนี่สายยูท่าจีนครับ
ดึกดึก
ยกหน่อยยกหน่อย
สายยูครับผมสายยู
นี่โอ้โห
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่
นี่ <laughs> มาแล้วครับ
ไลฟ์สดด้วยไง
นี่ครับนี่สาวๆมาให้กำลังใจครับ <laughs> นี่สาวๆบางปะมาครับ <laughs> <laughs> ได้อะไรครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับ นี่ครับไม่ต้องลงทุนครับดูป่าหน่อยนี่ ไม่ต้องลงทุนมาถึงปุ๊บควัก <laughs> ตังค์ได้เลยครับ <laughs> ไม่ต้องตากแดดครับ นี่ ผักก็ได้ปลาก็ได้ครับ
ผักก็ได้ผักด้วยธรรมชาติ
นี่ สาวๆบางปะมาครับผม ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝนก็ตกโปรยปรายกันมาครับต้องขอเก็บของกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงเดินทางไปนครสวรรค์ต่อนะครับ <laughs> ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องเซียนแก้วเซราะกราวนะครับ ติดตามกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับผม